สวัสดีทุกคนกลับมาแล้วเปิดมาด้วยเจ้าเสี่ยวอายเอ้ยเสี่ยวเออที่มารับฉัน เมื่อก่อนนะเจ้าเสี่ยวเออก็คือตอนยังไม่มีลูกก็คือมารอรับฉันทุกวันเลย เจอแล้วโอ้ยดีใจชื่นใจจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีลูกแทบไม่เห็นเลยนะ และก็ได้ส่งตัวแทนเจ้าเสี่ยวฟูมารอรับฉันแค่ตัวเดียวเองนะมีแต่เสี่ยวฟู แล้วมาดูเจ้าเสี่ยวไปเจ้าเสี่ยวไปคือหนักหนักหนักมากเลย แล้วดูเจ้าเสี่ยวอายคือจอบอะไร เธอจอบอะไรในนั้นแล้วแล้วดูโอ้ยวนเวียนอยู่ค่ะฉันเนี่ยสักวันหนึ่งฉันต้องได้ล้มเพราะแมวแน่ๆเลยดูดูสิหลังจากพากันแล่เล่นจนเหนื่อยก็ขึ้นมานอนแล้วก็ดูดนมดูดนมแบบจวบจับจวบจับเลยคือสังเกตเหมือนแม่เขาไม่ค่อยมีน้ำนมนะโอ้โหดูมือสิทอดๆกันเลยนะ มาต่อเรื่องน้ำนมแม่เขากันก่อนนะคือฉันสังเกตว่ารู้สึกเองนะคือเหมือนเขาไม่มีน้ำนมแล้ว แต่ลูกเขาก็ยังดูดจวบจับอยู่เลยก็บางครั้งแม่เขาก็ไม่ได้ยอมให้ดูดเลยนะบางครั้งโอ้โหดูสิมีทีบมีตีนมีเท้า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 เตะด้วยบางครั้ง แม่จะกีดกันแค่ไหนความพยายามของลูกก็คงจะดูดต่อไปแบบไม่ลดละเลิก ทุกคนได้ยินไหมเสียงเมื่อกี้จุบจับจุบจับก็คือเสียงลูกพวกเขาดูดไม่รู้ว่าตัวไหน ดูดเหมือนอร่อยเหลือเกิน แม่จะมีแปดเต้าแต่ก็ยังแย่งกันดูดอยู่ ไปทุกคนไปเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปด้วยภาพเขาดูดนมกันจวบจับกันนี่แหละ บ๊ายบาย